วันและเวลาของคนเรามันเร็วไปมากเลยค่ะ จิตตาเธอเพิ่งจะแต่งงานกับเชษฐ์ได้3 เดือนกว่าๆ พวกเขาทั้งสองคนรักกันมาก อยู่กินพูดคุยกันตามประสาผัวเมีย ถึงแม้ว่าจิตตาจะบ่นจะว่าให้เชษฐ์ยังไงก็ตามแต่ แต่เชษฐ์ไม่เคยโกรธเมียของตัวเองเลยค่ะ เชษฐ์รักและทนุถนอมเมียของเขามาก มดไม่ให้ไต่ ไรไม่ให้ตอม ทั้งสองคนผัวเมียได้สร้างฝันด้วยกันค่ะ เขาทำมาค้าขายผัก ซึ่งเป็นอาชีพหลักของครอบครัวของเขาเลยก็ว่าได้ เชษฐ์ได้ค้าขายต่อมือของพ่อกับแม่ของเขามาจนถึงทุกวันนี้ อาศัยลูกค้าขาประจำเก่าๆที่เคยมาสนิทสนมกับพ่อของเขา และได้มาซื้อขายกับเขานั่นเองค่ะ เชษฐ์ตั้งแต่ยึดอาชีพหลักค้าขายผักมานี่ เขาก็พาจิตรามีเงินมีฐานะที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆ ที่ประกอบธุรกิจค้าขายเป็นหลัก จนจิตตาได้อุ้มท้องขึ้นมา เชษฐ์ก็ได้เริ่มทำงานหนักและขยันขึ้นมาเรื่อยๆเป็น2 เท่า เพื่อที่จะให้จิตราได้มีเวลาเป็นส่วนตัวของตัวเอง ที่จะพักผ่อนบำรุงครรภ์และก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ เขาพร้อมที่จะเป็นพ่อที่ดีของลูกในท้องของจิตตาค่ะ เชษฐ์มีความฝันว่าอยากได้ลูกชายและก็ลูกสาวเป็นเด็กที่น่ารัก และเขาก็ตั้งใจทำงาน ไม่คิดระแวงไปหาหญิงอื่นใด ในระหว่างที่จิตตาได้อุ้มท้องอยู่ค่ะ เพิ่มเติม เชษฐ์ได้ทำการปลูกพริกเพิ่ม ในระหว่างที่จิตตากำลังตั้งครรภ์เพราะว่าเชษฐ์กำลังอยากจะหารายได้เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน มันเป็นทางออกที่ดีและมันเป็นรายได้เสริม เชษฐ์รู้ดีว่าการค้าขายทุกวันนี้มันเริ่มขายข้าวยากหมากแพงมากขึ้น มากขึ้นมาเรื่อยๆทำให้พ่อค้า แม่ค้า ลูกค้าหายไป แต่มันก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรกับเชษฐ์เลย เชษฐ์สู้ต่อไป กัดฟันสู้ต่อไปเพื่อลูกที่กำลังจะเกิดมา เขาได้ทำกำไรจากการปลูกพริกขึ้นมาทุกวันค่ะ พริกของเขาขายดีมากๆ ในการปลูกครั้งนี้ เชษฐ์ไม่เคยได้ผิดหวังเลยค่ะ ในระหว่างที่จิตตากำลังอุ้มท้องอยู่นั้น เชษฐ์ได้ไปขายของที่ตลาดอยู่คนเดียว ปล่อยให้จิตตาอยู่บ้าน เฝ้าบ้านเพื่อให้เวลาส่วนตัวกับตัวเอง ที่จะบำรุงครรภ์ดูแลตัวเองให้มากขึ้น พักผ่อนให้เพียงพอ เขาเป็นห่วงจิตตามากๆเลยค่ะ การอยู่การกินปากท้องในครอบครัวก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค ของจิตตาเลยแล้วก็เชษเลยค่ะ จิตตารู้สึกวิตกกังวลใจมากๆเธอกลัวลูกในท้องของเธอ จะไม่สมบูรณ์เพราะเธอทำงานหนักยกของหนักมาตั้งแต่ ก่อนที่จะตั้งครรภ์ เธอก็อดเป็นห่วงไม่ได้เพราะมันเป็นท้องแรก เป็นตามปกติที่แม่แรกจะเห่อลูก มากๆเลยค่ะ เธอก็เลยรู้สึกกลัวและลำบากใจในระหว่างที่อุ้มท้องอยู่เธอพยายามทำให้จิตใจของเธออยู่สุขสบายไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ทุกวันเธอต้องอ่านหนังสือ หัดให้ จิตใจโปร่งใส เธอ ทำอย่างนี้เป็นประจำค่ะในระหว่างที่เชษไม่อยู่ เชษเองก็คิดไม่ต่างอะไรกันกับจิตตาเขาตั้งใจทำงานตั้งใจที่จะเป็นพ่อที่ดีให้กับลูกๆที่กำลังจะเกิดมาค่ะ ชีวิตของสองผัวเมียคู่นี้ผ่านอะไรมาเยอะวันและเวลา ก็มีความสุขด้วยกันมาตลอดถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะได้มีเด็กน้อยตาดำๆเพิ่มขึ้นมาอีกคนพวกเขาทั้งสองคน เฝ้ารอวันที่จะมาถึง วันและเวลามันก็เปลี่ยนไปพอลูกของเขาเริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆจิตตาจากคนเป็นนิสัยที่อ่อนโยนพูดจาไพเราะแต่ด้วยเรื่องร้อนใจต่างๆนานาในครอบครัว จิตตา ก็กลายเป็นคนที่ใจร้อนขึ้นมาค่ะ เชษเมื่อเห็นเมียของตัวเองเปลี่ยนไป เขาไม่เคยที่จะว่าเลยเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อจะให้เมียกลับมาเป็นคนเดิมคนดีเหมือนแต่ก่อนๆแต่ก็ไม่ได้แค่แป๊บเดียวนะคะ จิตตาเองเป็นอย่างนี้มานานแล้วตั้งแต่หลังคลอดลูกเธอชอบอารมณ์เปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆเชษเองก็ไม่รู้ว่าจิตตากำลังคิดเรื่องอะไรกันแน่เขาไม่ได้ติดใจในความคิดอะไรของเมียเขาเลยเขาไม่เคยคิดว่าจิตตากำลังมีคนอื่นแต่เขากำลังคิดว่าจิตตากำลังเป็นกังวล และก็คิดมากในเรื่องเงินเงินทองทองนั่นเองค่ะ เขาได้แต่คิดในใจว่าคงเป็นเพราะทุกวันนี้ขายของไม่ดีเชษเองก็นอนคิดเหมือนกันเพราะเชษเองก็รู้อยู่แก่ใจว่าทุกวันนี้เขาขายของยาก เลยทำให้สถานะครอบครัวของเขาเปลี่ยนไปค่ะ สาเหตุที่จิตตาเปลี่ยนไปเชษเองก็ได้แต่เก็บความรู้สึกและเก็บทรงของตัวเองไว้ กลัวว่าจิตตาจะเห็นและไม่พอใจอีกค่ะ จนเชษรู้สึกเซ็งๆรู้สึกเบื่อๆวันนี้เชษไม่ได้ไปขายของกับจิตตาเชษปล่อยให้จิตราไปขายของอยู่คนเดียวเพราะไปขายของกับเธอทีไร จิตตาก็บ่นให้เชษอยู่เป็นประจำค่ะ ทำอะไรไม่ถูกใจเธอก็จะบ่นให้ตลอด เชษไม่อยากจะทะเลาะกับจิตตาบ่อยๆเพราะเขาไม่อยากให้เกิดขึ้นบ่อยครั้งกลัวว่าตัวเองจะอดทนไม่ไหว จริงๆเชษคิดเห็นเด็กตัวน้อยๆตาดำๆที่อยู่บ้าน เชษเดินออกจากบ้านตั้งแต่เช้ากะว่าจะไปดูสวนพริกที่เขาได้ปลูกไว้มันกำลังงามเลยค่ะ เชษอยากจะไปชมสวนพริก เพื่อตัวเองจะได้ผ่อนคลายความรู้สึกลงบ้าง และจะได้รู้สึกใจเย็นลง เขาหยิบถังบัวมารดน้ำต้นพริก อย่างใจเย็นค่ะดูเหมือนเขาตอนนั้นกำลังคิดอะไรเพลินๆครู่หนึ่งก็มีป้าปิ เดินผ่านมาที่บ้านของเขา ป้าปิเป็นคนบ้านเดียวกันกับเชษค่ะ เขาได้เดินผ่านมาและได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ภายในบ้าน ตอนนั้นไม่รู้หรอกว่าเชษได้ปล่อยลูกนอนไว้อยู่คนเดียว ป้าปิได้เดินเข้าไปดูข้างในบ้านเห็นแต่ลูกของเชษได้นอนร้องไห้อยู่คนเดียวค่ะ โอ้โอมาหาป้านะลูกโอ้โหพ่อแม่หนูอยู่ไหนเนี่ยลูกเฮ้อ ป้าพูดกับเด็กน้อยตาดำๆแล้วก็มองไปที่ บริเวณบ้านรอบๆบ้านไม่เห็นมีใครอยู่บ้านเลยสักคนค่ะป้าได้อุ้มเด็กน้อยตาดำๆออกมาจากบ้านแล้วก็มองไปเดินตามหาเชษแล้วก็จิตตาไปทั่ว อ้าวเชษ วันนี้ไม่ไปขายของหรอกเหรอ นี่ทำไมปล่อยให้ลูกนอนอยู่บ้านคนเดียวล่ะเหรอ แต่หนูร้องไห้ใหญ่เลยรู้ไหม อ๋อไม่ไปหรอกครับป้า ผมเซ็งนะครับ ผมเห็นลูกผมหลับอยู่ผมก็เลยเดินมาที่สวนพริกนี่แหละครับป้าไม่คิดว่าลูกจะตื่นเร็วขนาดนี้ โอ้ทีหลังอย่าทำอย่างนี้อีกนะลูก เด็กตัวน้อยๆตาดำๆไม่รู้เรื่องอะไรนอนร้องไห้จนตาแดงช้ำหมดแล้ว โอ้โหหยุดร้องนะลูกหยุดร้องโอ้เจ้าพระคุณอะไรน่ารักน่าชังขนาดนี้ลูกชายซะด้วยนะ เชษได้ตอบคำถามป้าไปแบบหน้าตาเศร้าๆค่ะพร้อมกับมองไปที่ป้าที่อุ้มลูกชายของเขาอยู่ทั้งคน ดูป้าตอนนั้นกำลังอุ้มลูกชายของเขาอย่างเอ็นดู และก็โอลูกชายของเขาใหญ่เลยค่ะเด็กน้อยตาดำๆหยุดร้องไห้ทันทีเมื่อป้าอุ้มแล้วก็โอ และ ป้าก็ได้ยิ้มให้กับเชษ เพื่ออยากให้เชษมารับเอาลูกไปจากอ้อมแขนของเขาค่ะ แล้วเมียของเองล่ะอยู่บ้านหรือเปล่า ป้าเข้าไปอุ้มตาหนู ป้าไม่เห็นมีใครอยู่บ้านเลยสักคนนะ ป้าปิถามเชษกลับเพราะแกผ่านมาทุกครั้งก็เห็นแต่เชษมากับเมียเป็นประจำ แต่วันนี้ป้าเห็นเชษอยู่บ้านคนเดียว ป้าปิก็คิดแปลกใจว่าสองคนนี้ต้องทะเลาะกันแน่นอนค่ะ อ๋อ วันนี้ผมให้จิตตาไปขายของคนเดียวครับป้า เชษพูดแล้วก็ปิดบังความรู้สึกของตัวเอง กลัวป้าดูออก เชษทำท่ารดน้ำพริกไปเรื่อยๆ โดยไม่สนใจมองไปที่ป้าปิเลยค่ะ แต่ความรู้สึกของเขาออกมาแบบนี้คงปิดบังป้าปิกไม่ได้จริงๆค่ะ ป้าปิกดูออก หลอกล้อเชษหนูจิตตานี่ขยันจริงๆเลยนะ ขนาดผัวไม่ไปด้วยยังไม่ยอมหยุดขายของอีก นี่ก็ปล่อยให้ผัวเอาลูกที่บ้านคนเดียวซะงั้น ครับป้า ป้าปิพูดแล้วก็ส่ายหน้าเมื่อรู้อยู่แก่ใจตัวเองว่า เชษกับจิตตาทะเลาะกัน เหมือนเขาจะสงสารลูกน้อยตาดำๆที่เชษกำลังอุ้มอยู่ค่ะ งั้นป้าไปก่อนละนะเชษดูแลไอ้ตาหนูดีๆล่ะ อย่าให้มันร้องไห้อยู่คนเดียวอีก ครับป้า เชษตอบป้าแบบหน้าตาบึ้งๆ แบบไม่สนใจที่จะคุยกับป้าเลยค่ะ ปล่อยให้ป้าปิเดินผ่านไป วันต่อมาเชษกับจิตตาก็พูดคุยตามประสาผัวเมียปกติเหมือนเดิม พร้อมกับลูกที่นอนแบเบาะอยู่ข้างๆ เขาสองคนกำลังกินข้าวกันทั้งคู่ ถึงจิตตาจะเปลี่ยนไป แต่เธอก็ทำหน้าที่เป็นแม่ที่ดีทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ การอยู่การกินเรื่องงานบ้าน บางครั้งก็จะไม่ทำให้จิตตาหงุดหงิดได้ยังไงล่ะคะ จิตตาทั้งเป็นแม่ลูกอ่อน ทั้งต้องขายของดูแลทั้งเรื่องงานบ้านต่างๆนานา เธอก็เลยมีอารมณ์หงุดหงิดไปซะงั้น เธอไม่ได้มีมือที่สามเข้ามาเลยค่ะ เธอคิดอยู่แล้วว่างานของผู้หญิง ถ้าคนไม่เข้าใจจริงๆ บางครั้งก็จะคิดมองดูว่าอาจจะดูสบาย ดูละเอียดละอออยู่มากๆ แต่จริงๆแล้วก็หนักอยู่เหมือนกันนะคะ ความรับผิดชอบมันต่างกันกับผู้ชายอยู่บ้าง อาจจะเป็นเพราะเชษไม่เข้าใจภรรยาของตัวเอง เลยทำให้ทะเลาะกันบ่อยขึ้น เสียงป้าปิคนข้างบ้านเดียวกันเดินมาเล่นด้วยอีกครั้ง ในขณะที่เชษกับจิตตากำลังนั่งกินข้าวพูดคุยกันอยู่ข้างในบ้าน เชษจิตาอยู่บ้านหรือเปล่า ป้าปิร้องถามขณะยืนอยู่หน้าบ้าน ซึ่งหน้าบ้าน ของเชษจะติดกับถนนคอนกรีตค่ะ อยู่จ้ะป้า เสียงจิตตาขานขึ้นมาจากข้างในบ้าน และเธอก็รีบลุกขึ้นมาเปิดประตูบ้านให้กับป้าปิ อ้าว ป้าปิเองเหรอป้า มีอะไรเหรอจ๊ะ ป้าว่าจะมาคุยเรื่องผักหน่อยน่ะ อ๋อ มีอะไรเหรอจ๊ะป้า ผักป้าเป็นอะไรเหรอ อ๋อ คือว่าผักที่สวนป้าน่ะปลูกไว้เยอะจนเก็บกินไม่ทันน่ะ ป้าเลยอยากจะมาขอความช่วยเหลือให้เองรับซื้อผักป้าไว้หน่อย ป้าก็เห็นเองไปตลาดขายผักอยู่ทุกวันทุกวัน ป้าก็เลยอยากจะฝากให้หนูไปขายให้ป้าหน่อยน่ะ เผื่อจะได้ขายดี ป้าปิพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆ กลัวจิตตาจะไม่ยอมรับซื้อผักต่อป้าค่ะ ป้าปิเก็บผักมาหรือยังละจ๊ะ จิตตาถามป้าปิด้วยรอยยิ้มค่ะ ยังเลย ป้าก็จะมาถามเองก่อนนี่แหละ ถ้ายังไงป้าก็จะได้รู้ แล้วก็จะได้เก็บมาให้เองไปขายที่ตลาดน่ะ เก็บมาเลยจ้ะป้า ตอนนี้ผักชีหอมแล้วก็ผักชีกำลังขาดตลาดอยู่นะจ๊ะป้า ที่สวนป้ามีหรือเปล่าล่ะ มีสิ ป้าปลูกผักพวกนี้เยอะมากเลยนะ นี่แหละผักชีหอมนี่แหละป้ากินไม่ทัน เอามาเลยจ้ะป้ากำลังดีพอดีเลยจ้ะ หนูกำลังอยากได้ไปขายที่ตลาดพอดี มันกำลังขาดตลาดอยู่นะจ๊ะป้า แต่ว่าผักของป้างามหรือเปล่าล่ะจ๊ะ โอ้ยผักของป้าใส่ปุ๋ยชีวภาพปลอดสารพิษ ป้ารับประกันได้เลยเรื่องงามน่ะ ไม่ต้องห่วงหรอก หรือว่าหนูจิตตาจะไปดูเองก็ได้นะ อ๋อไม่เป็นไรหรอกจ้ะป้า ฉัน ไม่มีเวลาแล้วจ้าให้ป้าเก็บมาเลยนะ ถ้างั้นป้าช่วยเก็บมาให้หนูหน่อยก็ได้นะจ๊ะป้า จิตตายิ้มให้กับป้าแล้วก็ถามป้าไปอีกครั้งว่า อ๋อ ป้ากินข้าวมาหรือยังละจ๊ะ พวกหนูกำลังกินข้าวอยู่ มากินด้วยกันสิจ๊ะ กินเถอะ ป้ากินมาแล้วละ ว่าแต่ได้อะไรกินกันล่ะ แล้ววันนี้ตาหนูเงียบเลยนะไม่เห็นร้องเลย จ้าป้า ตาหนูได้กินนมแล้วก็เลยนอนเงียบอยู่เลยละจ้ะ ป้าปิถามแล้วก็ชะเง้อหน้ามองดูเข้าไปข้างในบ้าน เชษกำลังนั่งกินข้าวอย่างอร็ดอร่อย พร้อมกับมีลูกตัวน้อยๆนอนแบเบาะอยู่ข้างๆค่ะ มาป้าปิมากินข้าวด้วยกันครับ เชษเมื่อเห็นป้าปิเขาได้รีบเรียกป้ามากินข้าวทันทีตามมารยาทค่ะ จ้ากินเลย ป้ากินแล้วละได้อะไรกินน่ะ ป้าปีถามกลับทันที ผมกินกับแกงขี้เหล็กนะครับป้า เชษตอบและก็ยิ้มให้กับป้าค่ะ โอ้โห ของโปรดป้าเลยนะ แกงขี้เหล็กนี่แหละ เป็นยาดี ครับป้า ดีแล้วล่ะนะดีแล้ว ป้ามาคุยธุระเท่านั้นเองแหละ ป้ากลับบ้านก่อนนะ ป้าจะรีบไปเตรียมตัวไปเก็บผักที่สวนให้หนูจิตตามันน่ะ ครับป้า ป้าปิมีอายุที่สูงวัย50กว่าปีได้แล้วค่ะ จึงไม่สะดวกจะไปนั่งขายผักที่ตลาด เพราะแกชอบปวดขาเวลานั่ง แต่ก็ยังดีที่แกยังปลูกผักขายได้ ครอบครัวของเชษกับจิตตาถึงจะได้ทะเลาะกันบ่อยๆ แต่พวกเขาก็ไม่เคยที่จะแสดงออกให้คนอื่นได้เห็น ได้รับรู้เรื่องราวต่างๆของพวกเขาค่ะ จะมีสุขหรือจะทุกข์ก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนผัวเมียที่ช่วยกันสร้างที่ช่วยกันทำ พวกเขามีกำลังใจที่จะต่อสู้เพื่อลูกน้อยตาดำๆของพวกเขานั่นเองค่ะ เรื่องราวเรื่องสั้นนี้ได้แต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ขอให้ผู้ฟังทุกท่านฟังแล้วขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ สวัสดีค่ะ